เพราะว่าแรงนี้เราใช้น้ำกันเยอะนะฮะแรงอาจจะแรงนานร้อนนานนะครับต้องระมัดระวังทีนี้ชลประทานคงดูแลจัดการนะฮะ ได้เหมาะสม นะครับ อาจารย์สุพลมีอะไรต่อ
สัปดาห์ที่แล้ววันนี้มีคนถามผมว่าเอ๊ะอ่านข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐเมื่อวานนะครับ มีอยู่ว่า สมเด็จพระเทพ ได้ทรงพระราชทานเงินโครงการมูลที่แม่ฟ้าหลวง50 ล้าน
ครับ
ที่จะมาฟื้นฟูโป่งลึกบางกลอย
ครับ
จริงหรือบอกก็จริงก็ลงข่าวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> มาถามผมก็งงบอกก็จริงเพราะผมไปเพราะว่า
โอเค ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางด้าน สถาบันปิดทองหลังพระ
ครับ
นะครับก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปประชุมที่จริงท่านชายท่านบอกอยากจะไปประชุมที่โป่งลึกบางกลอยด้วยซ้ำไป
ฮะ
แต่ว่าคนตั้งเยอะแล้วมี 19หน่วยงานหลักที่เข้าไปด้วย
ไปครับ ฮะ
นะครับก็เลยประชุมกันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับในช่วงบ่ายของเมื่อวันอะไรอ่ะวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ ฮะ
ศุกร์หรือเสาร์ศุกร์สินะครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับก็เชิญมาหมดฮะ เฮดเลย
ครับ
นะครับอย่างกระทรวงมหาดไทยก็ปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเอง
อืม
ท่าน
ตัวแทนเลย
พระนายใช่ไหมสุวรรณรัตน์ก็มา
ครับ ฮะ
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติรองปลัดกระทรวงมา
ฮะ
กระทรวงเกษตรที่จริงก็เชิญอธิบดีแต่ว่าก็เป็นผู้ตรวจมาอธิบดีติดประชุมอยู่ติดต้องไปเรื่องทดสอบเรื่องอะไรน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ฮะ ครับ นะฮะเตรียมเรื่องน้ำกัน
<coughs> แล้วก็มีของกรมชลมีของต่างๆหลายหน่วยงานมาครับ
ครับ
ของทหารก็จะมีท่านผบ.พลเก้า
ครับ
ซึ่งก็เป็นผบ.กองกำลังสุรศรีด้วยนะครับก็มาอันนี้มาแทนผบ.ทบ.
ครับ อ่า
นะครับเพราะนั้น
แล้วก็รับผิดชอบอยู่ในเขตนี้ด้วย
ตกใจเหมือนกันนะ
ครับ
ผม
ทำไม
โอ้โหระดับนี้มาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับเพชรบุรีก็ท่านผู้ว่าไป
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัวแทนเพชรบุรีอีกของสมาคมองค์กรก็มี ตัวแทน อุปนายกสมาคมชาวเพชรบุรี
อืมท่าน
ท่านพลเอกสุรินทร์พิกุลทองก็ไปแทนท่านดร.สุเมธ
ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีของมูลที่แม่ฟ้าหลวงมาด้วย
ครับ
นะครับท่านชายก็คือ ท่านดิษดา
ฮะ
ดิษกุลนะครับนั่นก็เป็นประธานสถาบันมูลที่
ครับ
ปิดทองหลังพระ
ครับ
ก็มาแล้วก็ไปเชิญนู่นนะครับ เห็นข่าวมันออกมาเนี่ยท่านก็บอกโอ้ข่าวมันออกมาอย่างนู้นอย่างนี้มันเอาละมีชนเผ่าก็เอาเลยเอาพ่อหลวงมาเลย
ครับ ฮะ
นะประธาน41ชนเผ่านี่เชิญมาจากเสมิงเลยให้ตั๋วเครื่องบินมาเลย
ครับ
2คนพ่อลูกมา
ครับ
แล้วมานั่งฟัง
ฮะ
แล้วก็มาเข้ามาสรุปแผนงานอะไรต่างๆว่า เนื่องจากว่าที่โป่งลึกบางกลอยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความยากจนความแห้งแล้ง
ครับ
ทำกินไม่ได้เพราะ
ฮะ
พื้นที่ดินที่อยู่ที่ทำกินมันสูงกว่าน้ำ
ครับสูงกว่าเป็นก็จะไป10 เมตรนะมั้ง
นั่งมองน้ำตาปริบปริบปริบ
ฮะ ครับ
เอาน้ำขึ้นมาใช้ทำการเกษตรไม่ได้
ครับ
นะครับไอ้นั่นเขาบอกเห็นเครื่องบิน
ฮะ
ใช่ไหมไอ้นี่นั่งมองไปเห็นน้ำ
ฮะ เห็นน้ำ
อยู่เห็นแม่น้ำเพชรบุรีวิ่งผ่าน
ครับ
เอาน้ำขึ้นมาใช้ไม่ได้
ฮะ
นะมันก็มีปัญหา
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ท่านก็มาสรุปให้ฟังสรุปบอกว่ามันมีปัญหาก็คือเรื่องของคน
อืม
คนกับคน
ครับ
คนกับป่า
ฮะ
คนกับสัตว์
ฮะ
นะครับ ปรับแก้ยังไงอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ไขนะครับก็ลำบากนะ
ครับ ครับ
แล้วคนอื่นจะมาทำให้ มันจะถูกใจคนอยู่หรือเปล่า
อืม
ประเด็นก็คือก็เลยมาประชุมชาวบ้านมาเลยโป่งลึกบางกลอยมา
ครับมานั่งคุยกันเลย
นายอำเภอมาผู้ใหญ่บ้านมา
ครับ ฮะ
อ้าว นายกอบตมานะครับ
ครับ
สถาบันปิดทองหลังพระวางโครงการว่าจะเข้าไปทำตรงนี้เพราะเขาไปฝังตัวมาแล้ว
อ่า
ไปเช็คมาแล้ว
ครับ
ประชากรมีกี่คนมีกี่ครอบครัว
ครับ ครับ
นะครับไอ้ที่โผล่มาจากไหนไม่รู้
อ่า
ไอ้พวกนั้นก็เดี๋ยวไปไล่เบี้ยเอา
ครับ
นะครับแล้วจะอยู่จะกินกันยังไง
ครับ
นะครับ จังหวัดก็เสนอแผนงานเลยจังหวัดมีแผนงานอย่างนี้อย่างนี้นะครับอ้าวทางฝ่ายนู้นฝ่ายนั้นเป็นยังไงแต่ทางสถาบันปิดทองหลังพระเนี่ยท่านบอกเลยหนึ่ง มันต้องรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องมีกิน
อืม
ไอ้นี่อยู่แบบพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีกินหรือเปล่า
อ่า
ท่านก็มองเรื่องกินก่อนนะอื่นมันถึงจะไปได้นะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยว่าท่านจะตั้ง
ครับ
เขาเรียกอะไรโครงการอะไรกองทุนข้าว
อืม
ต้องมีข้าวกิน
ครับ
อีกกี่เดือนข้างหน้านี่ต้องมี
ครับ
ก็จะต้องมีข้าวมานะ มีกี่ครอบครัวล่ะ
ครับ
หนึ่งครอบครัวนี่มันใช้ข้าวเท่าไหร่คำนวณไปเลย
อ่า
3 เดือนนี่มันใช้ทั้งหมดกี่ตัน
ครับ
นะครับเอาข้าวไปยังไงเอาทหารมีรถอยู่แล้วต้องไปทำงานอยู่ข้างในอยู่แล้ว
อ่า
เอาทหารเอารถมาผบ.พลเก้าเอามาเอารถมาแล้วขนข้าวเข้าไปพอเอาข้าวไปลงเสร็จขาออกมาชาวบ้านเขาปลูกพืชผลเนี่ยเอาขึ้นมาออกมาขาย
ครับ
ไม่ต้องเสียตังค์
อ่า
นะครับท่านก็บอกเลยผบ.พลเก้ารับเรื่องตรงนี้ไปอะไรไปนะครับเรื่องน้ำจะเอาขึ้นมาทำไง
ครับ
มีข้าวกินแล้วมันต้องมีมันกินข้าวเปล่าๆไม่ได้นะมันก็ต้องมีปลูกพืชปลูกผัก
ใช่ ฮะ
ก็จะมีเขาเรียกอะไร ธนาคารเมล็ดพันธุ์
อ่า
เมล็ดพันธุ์พวกพืชผักสวนครัวหรืออะไรต่างๆที่จะเอามาขายได้นะ
อ่าแถวนั้นนี่ปลูกแล้วก็งามดีขึ้นขึ้นง่าย
ถ้า คืออันนี้คิดก่อนมีข้าวกิน
ครับ
มีพืชผัก
ครับ
นะเหลือก็มาขาย
ฮะ
แล้วก็ยังมีศิลปาชีพอีก
ครับ
นะครับเพราะว่าท่านพลเอกนพดลวัฒโนไทย
ครับ
ท่านก็เป็นผู้แทนของ มูลที่ศิลปาชีพนะเป็นผู้แทนของท่านผู้หญิงจรุงจิต
ครับ ครับ
นะท่านก็เข้าไปร่วมประชุมด้วยนะครับก็จะรับมา เข้าโครงการศิลปาชีพ
ครับ
แต่ท่านย้ำนะ ต้องเป็นคนที่ สัมมาอาชีวะนะต้องเป็นครอบครัวที่สัมมาอาชีวะ
ทำอาชีพ โดยสุจริต
กินเหล้าเมายาตื่นบ่ายสองไม่เอา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นครอบครัวที่มีสัมมาอาชีพนะครับ
อืม
สนใจก็รับเข้ามา
ครับ
ต้องมีทะเบียนบ้านต้องมีอะไรเรียบร้อยสมบูรณ์ถึงจะรับเข้ามาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ไปเอาใครมา
ฮะ ครับ มาเดินมาจากไหนก็ไม่รู้
นะครับเพราะนั้นก็จะเสริมเข้าไป น้ำก็จะมีชลประทานก็จะมีพลังงานเดี๋ยวนี้เขามีหน่วยงานพลังงานจังหวัดใช่ไหม
นะ ครับ
ไปดูสิ เขามี2แผนแผนหนึ่งไปเอาน้ำห่างอยู่14กิโลแต่ต่อท่อวิ่งลงมา
นะฮะ
โอ้โหตั้ง14กิโล
ก็ทำได้
แต่นั่นก็เป็นทางเลือกที่หนึ่ง
ครับ
ทางเลือกที่สองจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะไรก็แต่ดึงน้ำจากไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยที่มองลงเนี่ย
ครับ
ดึงขึ้นมา
ครับคือผมเคยคุยกับพลังงานจังหวัดเรื่องนี้นะ
เป็นไงครับ
คือจริงๆใช้ระบบสูบน้ำโดยใช้เครื่องยนต์เนี่ยได้แต่ไม่ต้องใช้น้ำมัน
อืม อืม
ใช้ gasifier
ฮะ
gasifier ก็คือใช้ถ่าน
ครับ
ให้ชาวบ้านในเผาถ่านเพราะไม้แถวนั้นเยอะ
ฮะ
เศษไม้กิ่งไม้อะไรแต่แล้วก็มาเผาเป็นถ่าน
ครับ
แล้วก็จุดในระบบ gasifier แล้วก็มาติดเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดานะ
อันนั้นคือวิธีการที่จะเอาน้ำขึ้นมาใช้
ครับคือถ้าแบกน้ำมันดีเซลไปจากข้างนอกเนี่ยโอ้โหมันแพงมาก
โอ้มันจากอุทยานเข้าไปตั้ง50กิโลอ่ะเส้นทางลำบากฝนตกนี่ต้องโฟร์วิวอย่างเดียว
ใช่ เอา มันไม่สะดวกไงแล้วก็
ครับ
ทรัพยากรในนั้นเนี่ยสามารถทำได้
ครับ
ท่านก็ออกแบบตัวนี้มาก็คุยกันวันนั้นก็เป็นความคิดที่ดี
จะเอาพลังงานทดแทนตัวใดก็แล้วแต่หรือจะใช้หลายระบบเข้ามาเพื่อมันได้ใช้กันทั้งปีนะ
ครับ ครับ ครับ
คือทุกวันนี้มันนั่งชันเข่าแล้วก็มองน้ำตาปริบปริบปริบ
แต่ว่าต้องให้ความช่วยเหลือเขาในด้านวิชาการอย่างเนี้ย
ครับ
นะครับเขาจะได้เรียนรู้
ฮะ
ที่สำคัญคือต้องเรียนรู้
ครับ คือหลังจากที่เสนอแผนกันไปเรียบร้อยแล้วนะ ชายดิษนดาท่านบอกว่าเนี่ย ฟังแล้ว เชื่อว่าทำได้ไหม คนมานั่งฟังเต็มห้องเลยนะ
ทำได้ไหม
คุณว่าทำได้ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่บอกทำได้
ทำได้
เพราะท่านบอกว่าไอ้สิ่งที่ท่านคิดเนี่ยท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ
ปิดทองหลังพระคิดทำให้สำเร็จ ไม่ได้คิดเพื่อทำให้เสร็จ
ทำให้เสร็จ
เพราะไอ้ที่ผ่านมาเขาบอกว่ามันทำเพื่อเสร็จไง
นะโครงการ
มีรับสั่งไม่รู้กี่ครั้ง
ครับ
ทั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของแก่งกระจานเนี่ย
ครับ ครับ
กี่ปีมาแล้ว
ฮะ ก็ไม่สำเร็จ
ทำไมมันไม่สำเร็จ
ฮะ
มันเพียงแค่ทำให้เสร็จ
เสร็จ ครับ
นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระราชทานเงินมา500,000 เป็นกองทุน
ครับ ฮะ
มีธนาคารข้าวมีพืชผักแล้วก็มีเนี่ยไอ้อะไรศิลปาชีพทอผ้ามีกี่ผ้าต่างๆ
ครับทอผ้าครับครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่คืบหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ท่านชายบอกว่า สมเด็จพระเทพ
ฮะ
รับสั่ง
ครับ
ให้ท่านลงมาช่วยดูจริงๆท่านมาเช็คหมดแล้วมีกี่คนมีกี่ครัวเรือนแล้วก็เป็นปัญหายังไงรู้หมด
ฮะ ครับ
แต่ปัญหาเก่าไม่หยิบมาพูด
ครับ
วันนี้เดินหน้าใหม่แล้วก็มี19หน่วยงานเข้าไป
ครับ
นั่งฟังท่านบอกเลย อำเภอต้องส่งปลัดอำเภอมา
ครับ
อบต.
ครับ
ต้องส่ง ปลัดมา
ครับ
นะอันนี้ต้องส่งช่างมาเดี๋ยวเขาจะบอกเลย นะปิดทองหลังพระเขาวางแผนไปเลยว่าจะต้องใครเข้ามา ต้องไปทำงานแบบไปกินไปนอนอยู่ข้างใน
น่า
ท่านบอกแผนระยะสั้นนี่3 เดือนต้องเสร็จ 3-6 เดือนไม่เกินต้องเสร็จแผนหนึ่งนี่คือระยะสั้นแล้วก็จะต้องมีนะครับคือฟังท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านพระนายพูดนี่นะแม่ฟังแล้วผม ก็สมควรแล้วที่ท่านเป็นเบอร์หนึ่งนะ
ครับ
ท่านบอกว่ามันต้องมองนะ เพราะว่าปลัดมหาดไทยนี่ท่านเคยทำโครงการหลายโครงการทางภาคเหนือ
ครับ ฮะ
เคยเป็นนายอำเภอที่อยู่ ดินแดนลำบาก
ท่านทำงานมาเยอะมาก
นะครับ ท่านยังพูดถึงผู้ว่าชาที่เกษียณไปในเรื่องสะพงสะพานที่ทำนะครับท่านบอกว่ามันต้องมองนะว่า
ครับ ครับ
โป่งลึกบางกอยนี่หมู่บ้านเล็กๆนะ
ครับ
ว่าทำไมมีปัญหาเยอะจัง
<laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหาต้องว่าโป่งลึกบางกอย10 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
ครับ
20 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแล้ววันนี้มันนั่งใน19 องค์กร19 หน่วยงานมานี่โอ้โห จะเดินเหยียบเท้ากันนะเนี่ย
ครับ
ถ้าคิดไม่ดี
ฮะ
มองไม่ออกจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นต้องมองว่า10 ปีข้างหน้าโป่งลึกบางกอยเป็นไง20 ปีข้างหน้าโป่งลึกบางกอยพอคิดตรงนี้ได้แล้วจึงมาวางแผน
ครับ
แล้วเดินไปสู่เป้าหมาย
ฮะ
ท่านพูดมานี่เห็นภาพเลยนะอาจารย์ท่านพูดมานี่เห็นภาพเลย
ครับ คือวิถีชีวิตของคนเนี่ยโดยธรรมชาตินะคนก็จริงๆคนไทยทั่วๆไปก็เหมือนกันคืออยู่ง่ายกินง่าย
ครับ ครับ
แต่ว่าเวลาพอเราไปให้ความช่วยเหลือโดยไม่ได้ดู
ครับ
นะวิถีชีวิตเนี่ยกลายเป็นคนอยู่ยากกินยากขึ้นมา
มีปัญหาอยู่นะที่นี่มีปัญหาอยู่หลายฝ่ายมองว่า
ครับ ครับ
เหมือนกับรอแต่คนเข้าไปให้
ใช่
รอให้คนเข้าไปให้
มันเริ่มกินยากขึ้นไง
แต่ท่านชายท่านบอกนะ
ฮะ
ปิดทองหลังพระนี่ไม่มีใครมาช่วยคุณนะที่เข้ามานี่นะ
ต้องช่วยตัวเอง
เขามาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ต้องทำเอง
นะ
ถ้าไม่ทำก็อดตาย
ครับ
จะมารอกินอยู่อย่างเดียวได้ยังไงต้องทำเองนะครับ
ใช่
ถึงบอกไงถ้าครอบครัวใดไม่มีสัมมาอาชีพคือไม่ทำกิน
ครับ
ก็อดตายอ่ะ
คือจริงๆชนเผ่านะฮะที่อยู่ในป่าเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
มันก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเพราะว่าป่าเนี่ยมันมีจำกัด
มีการพูดอยู่นะเพราะว่าตอนอพยพก็ลงมาเมื่อปี39เนี่ยก็บอกได้ที่น้อยเนื่องจากว่าคือเขาไม่คุมกำเนิดไง
ครับ ครับ
พอไม่คุมกำเนิดก็โอ้โหลูกครอบครัวหนึ่ง14
ครับ
คนน่ะ
ฮะ
ไอ้นี่มี14 คนไอ้นั่นมี13 คน12 คนเดินกันยั่วเยี่ยไปหมด บอกที่น้อย
อ่า
บอกถ้าแก้นี่ขอที่เพิ่มได้ไหม นั่นพลเอกสุรินทร์ท่านเป็นประธานพอช.ด้วยนะ
ครับ
ท่านบอกท่านไปทำท่านยืนยันเลยไปทำ2 ไร่เนี่ย
เหลือเฟือ
เหลือเฟือ
ครับเหลือเฟือ
ทำ2 ไร่ได้ผลผลิตเท่านี้กับทำ20 ไร่50 ไร่100 ไร่ได้ผลผลิตน้อยกว่า2 ไร่มึงเลือกเอาแค่เอาแบบไหน
ครับ นะ2 ไร่เนี่ยเหลือเฟือจริงๆแล้วพืชผักเนี่ยเหลือกินเหลือใช้
คิดให้เป็นทำให้เป็น
ครับ
ที่มากแต่ทำได้ผลผลิตน้อยกว่าที่น้อย
ครับ
ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ยังจะโง่ไปเอาที่มากๆไหม
ครับ
ได้ที่มากทำก็ยากลำบากแล้วได้ผลผลิตน้อยกว่าที่น้อยอีก
ฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าเอาเนื้อที่มาอ้างว่าที่น้อย เพราะวันนี้มีพี่เลี้ยงมาจาก19หน่วยงานเนี่ยโอ้โหกองทัพก็มา
ครับ
นะกรมนั้นกรมโน้นกรมนี้มาหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ลุกขึ้นมาทำ มีพี่เลี้ยง
ฮะ
นะครับแล้วก็หน่วยงานไหนนี่ขาดเบี้ยเลี้ยงขาดงบประมาณ นี่เมื่อเช้านี่ที่วันนี้ที่มีคนมาถามผมว่า โอ้โหสมเด็จพระเทพพระราชทานเงินจากโครงการแม่ฟ้าหลวงนะ
ครับ
50 ล้าน
ฮะ
ลงตรงนี้แต่ไม่ใช่เงินให้ตูมไหมไม่ใช่นะเพราะนั้นท่านชายบอกว่าหน่วยงานที่มานี่ถ้ามีเอามาช่วยกันไม่ต้องแต่ถ้าไม่มีงบไม่มีเบี้ยเดี๋ยวจ่ายให้
ไม่ใช่ ครับ
แต่ต้องมาทำตามสเต็ปตามแผนงานที่สถาบันปิดทองหลังพระได้วางไว้ แล้วจะมีรายงานออกมาจากพื้นที่ตลอด
ครับ
ทุกวันทุกวันท่านก็จะนั่งบัญชาการเพราะท่านบอกว่าท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ
ท่านไม่ได้ทำงานแค่เสร็จนะท่านบอกท่านทำงานเพื่อให้มันสำเร็จ
ทำให้ สำเร็จครับ
โอ้โหฟังแล้วประทับใจ
คือเรื่องเกษตรเพื่อการเลี้ยงดูแลตนเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเป็นเรื่องจำเป็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไปที่ขอนแก่น แล้วก็ไปทำหลักสูตร
เป็นไงฮะ
วิชาชีพระยะสั้นผมก็เสนอหลักสูตรอันหนึ่งก็คือเกษตรเพื่อการพึ่งพาตนเอง
ครับ
คือไม่ได้หมายความว่าเราจะไปทำเพื่อให้มันใหญ่โตอะไรมีที่ดินน้อยๆมีวิธีการที่ดีนะฮะซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีปราชญ์พวกนี้อยู่เยอะ
ครับ
ปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญในการทำ
โอ้โหแต่ละปีเราได้เกษตรกรดีเด่นนี่ระดับชาตินี่เยอะแยะเลยเพชรบุรีหลายคนอ่ะ
นะครับแล้วก็มีที่ดินไม่เยอะนะเขาทำ
ใช่
สำเร็จด้วย
ใช่ใช่
ก็เอาคนเหล่านี้มาเป็นครูสอน
ครับ
แล้วก็นำชุมชนให้ไปในทิศทางเดียวกัน นะเราจะใช้พื้นที่เล็กๆการไปขยายพื้นที่เพาะปลูกเนี่ย
ฮะ
ทำไม่ได้แล้ว
ครับ
คุณไม่ต้องไปหวังแต่คุณทำในพื้นที่ที่มีอยู่จำกัดเนี่ย
ครับ
ให้ได้ผลผลิตดีโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงที่พลเอกสุรินทร์พูดอยู่
ครับ ฮะ
เมื่อวันประชุมเนี่ยคุณอย่ามาเรียกร้องว่าต้องเอาที่เท่านั้นเท่านี้ไร่นะ
ครับ
ไอ้ที่ที่มีอยู่นี่นะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังทำไม่ได้ผลประโยชน์ออกมาอย่างคุ้มค่าเลยเห็นไหมจะไปเอา100
ครับ ฮะ
ไร่แต่ทำได้ผลผลิตน้อยกว่าไอ้ที่2 ไร่อะ
ครับ
จะเอางั้นเหรอ
ครับ
เหนื่อยกว่าลงทุนก็มากกว่าไอ้นี่พื้นที่แค่2 ไร่
ครับ
นะครับหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาที่ท่านยกนะครับ
แล้วตรงนั้นเนี้ยน้ำดีถ้าพูดน้ำดีถึงเอาน้ำมาใช้ได้แล้วก็ฝนตกดี
ครับ
มีอยู่สองเรื่องดินนี่ ไม่สำคัญถ้า มีน้ำ
ครับ
นะเพราะน้ำเนี่ยจะปรับปรุงดินได้
ครับ ฮะ สำคัญที่สุดโครงการนี้จะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่ชาวบ้าน
นะ
ถ้า ไม่ทำกิน
ครับ
จากนี้ไป คงจะไม่มีใครแล้วแหละเพราะมาถึงขั้นนี้นี่โอ้โห
ครับ
ผมดูแล้วนะ
ครับ
ที่ท่านชายดินดาท่านไปวางแผนต่างๆ แต่ไม่มีใครไปทำให้นะ
ครับ
คุณต้องลุกมาทำเองนี่แหละจะพิสูจน์ตัวเองแล้วครับ
ใช่ ครับ ครับ
นะครับว่าไอ้หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันปัญหามันเกิดจากใคร
ครับ
นะครับถ้าตัวเองยังไม่ทำไม่รู้จะว่ายังไง
ไม่รู้จะว่ายังไง
นะครับก็
อันนี้เป็นเรื่องที่ก็น่าสนใจนะเป็นเรื่องที่น่าศึกษาด้วยแล้วก็ลองต้องใช้เวลาในการ
ฮะ มีโอกาสลองติดตามไปดู
ครับ
นะผมก็สนใจกับโครงการนี้นะ
แล้วเราจะ ไป สร้างไปช่วยกันนะไปช่วยกันนะ
ครับครับ
ช่วยคนต้องช่วยให้เขาช่วยตัวเองได้
ช่วยเขายืนได้
ครับ
ด้วยตัวเขาเอง
ครับเขายืนได้ด้วยตัวเขาเองแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก
ครับ อันนี้มันยั่งยืนไง
ครับ
เขาเรียกว่าให้แบบยั่งยืนไม่ใช่ให้ถึงเอาไปกองเขาต้องการไม่ต้องการก็ไม่รู้อะพอเผลอให้เสร็จพอหันหลังกลับมาก็เอาของที่เราไปให้โยนทิ้งก็มองไม่สำคัญ
เหมือนกับสุภาษิตที่เขาบอกต้องให้เบ็ดตกปลาไม่ใช่ให้ปลา นะครับให้เขาหากินเองพูดง่ายๆ
ครับ
คุณต้องหากินเองไม่มีใครหาให้คุณกินได้ทุกวันหรอกครับ
เล่นปลากระป๋องไม่ให้กินสบายเลยนอนอย่างเดียวเปิดฝากระป๋องกินไม่ได้ทำอะไรเลยต้องให้เบ็ดใช่ไหม
ครับ ครับ ครับต้องให้เบ็ด
ให้ไปหาปลาไปตกปลาแล้วเขาจะอยู่ได้แบบยั่งยืน
ครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดครับท่านผู้ฟังครับกลับมาติดตามรายการของเราได้ทุกวันเป็นประจำ 17:10 น.โดยประมาณสำหรับวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
จากลาท่านผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี